ก๊อกก๊อกก๊อกวันนี้มีเรื่องดีๆมาบอกกับสูตรลับฟันดี ในการแปรงฟันให้ได้คุณภาพ แถมยังเกิดผลที่ดีที่สุดกับฟันสวยๆของเราอีกด้วย สูตรนั้นก็คือ สูตรแปรงฟันตามหลัก สอง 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 ตัวที่หนึ่งก็คือการแปรงฟันอย่างน้อยวันละสองครั้ง ทั้งเช้าและก็ก่อนเข้านอน ตัวที่สองคือให้ใช้เวลาแปรงฟันให้นาน สอง นาทีขึ้นไป เพื่อให้มั่นใจว่าเราแปรงฟันได้สะอาดทั่วทั้งปากทุกซอกทุกมุม และสุดท้ายก็คืองดอาหารหลังแปรงฟันอย่างน้อย สอง ชั่วโมง เพื่อให้ช่องปากสะอาดได้นานที่สุด รวมทั้งยังลดการเกิดจุลินทรีย์และกรดในช่องปากอีกด้วย แต่ที่สำคัญสูตรลับฟันดีจะเห็นผลได้ก็ต้องทำคู่กับการใช้ยาสีฟันที่ดีด้วย อย่างยาสีฟันดอกบัวคู่สูตรเกลือสมุนไพร ยาสีฟันที่กล้าการันตีคุณภาพในการช่วยลดการสะสมของปัญหาแบคทีเรียทำให้สุขภาพเหงือกและฟันของเราแข็งแรงอีกด้วย กลิ่นหอมละมุน รสชาติกลมกลมไม่เฟือน ไม่แสบปาก ใช้ได้ทุกวัน ใช้ได้ทุกคน ราคาไม่แพง ไปหาซื้อกันได้เลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ จากดอกบัวคู่ในทุกช่องทางด้วยนะ